เปิดกล้องถ่ายทำครบแล้ว ละครชุดดวงใจเทวพรหมก็มีความเคลื่อนไหวออกมาค่ะ กับภาพโปสเตอร์พระนางห้าคู่ ไม่พลาดมีภาพบรรยากาศการถ่ายทำมาขยี้ให้ชมกันค่ะ
เรียกได้ว่าเอ่อจับปูใส่กระด้งค่ะ
คู่ของเรานะก็เป็นหม่อมหลวงภูทะเนศกับลออจันทร์นะครับ วันนี้ก็นิ่งๆครับผมตาม character ครับผมก็จะมีความแบบเอ่อ bad เอ้ยไม่ไม่เชิง bad boy playboy แล้วกันใช้คำว่าเพลย์บอยแพรวแพรวๆนิดนึงครับอ่า
ก็สนุกสนานเป็นการรวมตัวกันครั้งใหญ่เลยทีเดียวนะคะ inner ในวันนี้เนี่ยมันก็จะมีความเป็นทางการนิดนึงแบบมีความเป็น formal แล้วก็เข้ากับ character ไหมก็อาจจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ แต่ว่าใน character หนูจะเป็นคนห้าวๆลุยๆมากกว่าค่ะ
มาในลุคแบบว่าชุดสูทซึ่งก็จะหาดูได้ยากในเรื่องขวัญฤทัยเพราะว่าอยู่ในป่าเป็นทหารหมอทหารลุยป่าเลยนะฮะ
ได้มีโอกาสมาเจอพวกพี่ๆอีกรอบ ได้ถามแบบแต่ละคนว่ากองของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง ก็ก็ดีครับผมทุกคนดูแบบว่าสวยและหล่อมากๆเลยครับทุกคนครับ ใช่ ขอบคุณครับ มีผมเป็นตำรวจก็มีแบบว่าฉากบู๊ฉากเข้าป่าหาโจรอะไรต่างๆครับ
มันจะมีเรื่องที่เกิดในโรงเรียนด้วยค่ะ ก็จะมีแบบเด็กๆ จะเป็นแบบนอกจากจะมี action โรแมนติกแล้วก็จะมีแบบในครอบครัวอะไรอย่างนี้ด้วย
ดูดับสอนครับ เรามาเป็นสูทครับ พีคสูทด้วยมาเป็นคู่เหมือนกัน สีขาวเหมือนกันนะครับ ละครเราน่าจะ romantic comedy นะครับ แต่ว่าตอนแรกเราบอกว่าโรแมนติกดราม่าเล่นไปเล่นมา มัน comedy comedy โรแมนติกแล้วกันครับ
มาถ่ายดวงใจเทวพรหมรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ได้สวยค่ะ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยบางทีก็ใส่รองเท้าบ้าง ไม่ใส่รองเท้าบ้าง แต่ว่าวันนี้เราได้ใส่ส้นสูงด้วยค่ะ
เขาเป็นบ่าวไงในเรื่องเวลาอยู่ในบ้านก็จะไม่ใส่รองเท้า ของเราก็ครบรสนะฮะมีทั้งดราม่า comedy แล้วก็แอคชั่นก็มี ใช่ฮะก็จะมีครบทุกรสแหละฮะ
และถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมของลออจันทร์ขวัญฤทัยใจพิสุทธิ์ดุจอัปสรพรชีวัน สายฝนชีช้างจะนำมารายงาน